ตำแหน่งน็อตนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ ถอดน็อตหกตัวแล้วก็ ถอดจอได้เลยครับ Soundmaker Spirit Shop นะครับ วันนี้นำเสนองานซ่อมนะครับ RangRover Evoque นะครับ วันนี้เราได้ทำการ ซ่อมแล้วครับ คืออาการมาคือจอจอแตกครับ แต่ว่าเป็นที่แผ่นทัชสกรีนครับ นี่ครับ อะไหล่ของเรา แผ่นทัชสกรีนแตกเฉยๆครับ ไม่ถึง แอล ซี ดี ครับ เรามีอะไหล่เปลี่ยนอยู่นะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงรถนำเข้า ได้ทุกอาการนะครับ ปรึกษาฟรีครับ ตรวจตรวจเช็ควิเคราะห์ฟรีครับ ครับ เดี๋ยวเรามา มาเช็คดูนะครับว่าพอเราเปลี่ยนแล้วทำงานยังไงครับนะครับ ทัชสกรีนก็ตรง ตรงตำแหน่งครับ อันนี้แผนที่นำทางครับ ระบบเสียงก็ปกติครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกล้องดูครับ ครับผม ตอนนี้กล้องหลังครับ ทำงานปกติครับ คงจะไลฟ์สั้นๆประมาณแค่นี้ครับ ใครมีปัญหา สงสัยปรึกษาได้เลยครับ เกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงรถยนต์นำเข้าครับ ขอบคุณครับที่รับชม